เมนูต่อไปที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นทาบูเล่ ทาบูเล่เป็นสลัดสไตล์เลบานีสนะครับซึ่งสามารถทำได้ สอง วิธีด้วยกันนะครับหนึ่งในวิธีที่สะดวกสบายก็คือการใช้คูสคูสนั่นเอง หลายคนอาจจะจินตนาการไม่ออกนะฮะว่าคูสคูสคืออะไร คิดง่ายๆครับคูสคูสทำจากแป้งตัวเดียวกับพาสต้าเลย นั่นก็คือแป้งสาลีดูรัม เป็นแป้งสาลีชนิดแข็งนะครับ ในการทำคูสคูสนะครับไม่ยากเลยฮะผมชั่งคูสคูสนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมครับตั้งน้ำนะครับ ครึ่งถ้วยนะครับหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่เกลือลงไปครับ สามส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำมันครึ่งช้อนโต๊ะครับ พอน้ำเดือดนะครับเราก็ปิดไฟครับหลังจากนั้นก็ใส่คูสคูสลงไปครับ แล้วก็ปิดฝา พักไว้สองนาทีครับในระหว่างนี้นะครับผมก็จะซอยแตงกวา แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ตอนนี้คูสคูสของเราครบสองนาทีแล้วนะฮะ เปิดฝาครับ ใส่เนยนะฮะลงไป ใช้ส้อมเนี่ยครับ วิธีก็คือเกาฮะเกาคูสคูสนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำกลับมาตั้งไฟอ่อนๆครับ อพอคูสคูสแตกดีนะครับก็ใช้ได้แล้วครับผมก็ยกออกจากความร้อนนะครับ คนให้ความร้อน ลดลงเล็กน้อยก่อนนะครับ ผิวมะนาวครับผม น้ำมะนาวเล็กน้อยครับ พาสเล่สับครับ แล้วก็แตงกวากับมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ครับ รับประทานกับเนื้อแกะหรือรับประทานกับเนื้อวัว รับประทานกับเนื้อไก่ทุกอย่าง เข้ากันได้หมดนะครับที่สำคัญนะฮะ ความอร่อยของเขาก็มาจากเนื้อสัมผัสเบาๆและนี่ก็คืออีกรูปแบบของสลัดที่มีชื่อว่าตาบูเร่ครับ